วันนี้มาด้วย CP Axtra นะคะ ตอนวันศุกร์เย็นเนี่ยมีการประกาศเข้าไปลงทุนในโครงการถ้าชื่อเต็มๆก็ Axtra Growth New Growth นะคะ แต่สาระสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่า มันเป็นโครงการเป็นการลงทุนในโครงการชื่อ Habitat ซึ่งมีมูลค่า 8,400 ล้านบาท ส่วนของ CPAXT เนี่ยก็ประมาณ 8,000 ล้านหรือว่า 95% อีก 5% เนี่ยเป็นการถือหุ้นโดย MQDC ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ CP Group นะคะ มาที่โครงการ Habitat ก่อนว่ามันคืออะไร อย่างแรกเลยเนี่ยมันคือโครงการเป็นbuilding 3 หลังนะคะที่อยู่ข้างหน้าโครงการอสังหาริมทรัพย์ อย่างหรูเลยมีทั้งบ้านแล้วก็คอนโดชื่อ Forestier นะคะแล้วก็ โดยโครงการเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าของโครงการ Forestier มีค้าปลีกอยู่ 43,000 ตารางเมตร แล้วก็มีresidential area ด้วยนะคะเป็นตึกออฟโทษทีค่ะเป็นตึกออฟฟิศไม่ใช่ residential area นะคะ ก็ โครงการที่อยู่ข้างหน้าเห็นตึก3ตึกนะคะก็ในฝั่งของที่เป็นค้าปลีกเนี่ยก็จะมาทำเป็นโลตัสอยู่ 5,000 ตารางเมตร นะคะก็ผู้บริหารก็แจ้งว่าจะเป็น new format มันต้องหรูได้ใจ เพราะว่า Habitat เนี่ยบ้านหลังหนึ่งเนี่ยก็125 ล้านบาทขึ้น นะคะ ทีนี้มาถึงการ funding ของโครงการก่อนก็ 8,000 ล้านก็เป็นการกู้นะคะดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ 3.8% ในปี 25 เนี่ยคิดกลมๆก็300 ล้านดอกเบี้ยนะคะโดยที่ยังไม่ได้มีรายได้อะไรเพราะว่าโครงการนี้จะไปเสร็จ ในไตรมาสแรกของปี 26 ซึ่งสิ่งที่ผู้บริหารไกด์ก็คือว่าเสร็จแล้วเนี่ย ปี 26 เนี่ยจะ เด็กเขาเรียกว่า EBITDA positive ก็คือถ้าคุณไม่ได้คิดค่าเสื่อม คุณคิดแค่รายได้โดยยังไม่ได้คิดค่าเสื่อมแล้วกัน กำไรโดยที่ยังไม่ได้คิดค่าเสื่อมเนี่ยปี 26 ก็จะเป็นบวก นะคะแต่ว่าถ้าจะไปถึง กำไร ตัวเขาเรียกว่า bottom line เนี่ยมันจะต้องรอถึงปี 29 ก็คิดว่ารอค่อนข้างนานนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีมุมมองค่อนข้างจะลบกับโปรเจกต์นี้ก็อย่างที่เรียนไปก็คือว่ามัน กว่ามันจะ turn กำไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างนานนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หุ้นน่าจะมีการ react ในทางลบ นะคะ ประมาณการต่อกำไรเนี่ยเรามองว่าปี 25 เนี่ยจะมีผลลบต่อกำไร 2.2 ล้านบาท เอ้ย 2.2% นะคะ แล้วก็หุ้นเนี่ยไม่ถือว่าถูก คือปัจจุบันเนี่ยเทรดที่ประมาณ 32 เท่า PE ปี 25 คำแนะนำของเราเป็นถือนะคะ ราคาเป้าหมาย 33 บาทค่ะ
ก็คือตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเนี่ยถ้าเขาใส่เงินตัวนี้เข้าไปในตัว
โอเคค่ะ
Habitat 8,000 ล้านบาทเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาจะยังไม่ได้มีรายได้อะไรเข้ามาเลยคือปีแรกที่ใส่เข้าไปเนี่ยจะมีภาระดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นทันที300ล้านบาทถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ถ้า300ล้านตรงนี้มันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรนะฮะ
2.2 ค่ะ ไม่เยอะ แต่ว่าปีเท่าที่เรามองคร่าวๆนะคะ คือมันอาจจะไม่ได้มีตัวเลขชัดเจนในปี 26 27 เป็นต้นไปเนี่ย เรามองคร่าวๆว่า 26 เนี่ย โปรเจกต์มันอาจจะไม่ได้กำไรนะคะ มัน ถ้าคุณคิดว่า EBITDA positive เนี่ย มันอาจจะมีส่วนของ depre ที่ติดลบอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นปี
ครับ
26 เนี่ย อาจจะมีผลต่อกำไรมากกว่านั้น ค่ะ แต่ว่าเบื้องต้นเอาสักว่า 25 เนี่ย 2% แล้วกัน ถ้าคำแนะนำราคาเป้าหมายของเราอยู่ที่ 33 บาทเนี่ย ถ้าหักออกไปก็จะเหลือ 32 ประมาณนี้นะคะ 1 บาท
นะครับนี่คือในเรื่องของ CPXTA ทีเนี้ยถามว่าการลงทุนในโปรเจกต์ที่มันเป็น3ตึกใหญ่ๆที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับพี่หนิงการใส่เงินเข้าไป 8,000 ล้านบาทตรงนี้คิดว่ามันพอไหมพูดง่ายๆคือมันต้องควักเพิ่มอีกไหมในอนาคตนะครับสำหรับ CPXTA เนี่ยนะครับ
ดีมากเลยค่ะ ควักเพิ่มค่ะ ประมาณ 2,000 ล้านนะคะ ตามที่คุยกับผู้บริหารก็คือ 2,000 ล้านอีก 2-3 ปีข้างหน้า เรามองว่าอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นเยอะนัก เพราะว่ามันค่อยๆใส่นะคะ ตัว EBITDA ของ CPX เนี่ย ปีหนึ่งประมาณ 20,000 ล้านก็มีอยู่นะคะ ไม่ได้เป็นประเด็นมาก แต่ว่าประเด็นมันอาจจะอยู่ที่ กำไรมากกว่านะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยเห็นชัดเจน แล้วก็จะเป็นบวกเนี่ยในปี 29 ค่ะ
ครับครับ แล้วคำถามเพิ่ม CPO เนี่ย <laughs> มีแววอะไรที่จะต้องมาลงทุนแบบนี้ไหมฮะ CPO ก็ถือว่าเป็นแม่ของ CPXTA ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ โดยส่วนตัวเนี่ยคิดว่า CPO ไม่ได้เกี่ยวในระดับ strategy ระดับนั้นนะคะ แต่ขอตอบในทางด้านการเงินก่อน กำไรของ CPX เนี่ยคิดเป็นคร่าวๆครึ่งหนึ่งของ CPO นะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีผลลบต่อ
ครับ
CPX 2.2% เนี่ย มีผลลบต่อ CPO แค่ 1% นะคะ ทีนี้ถามว่าเราไม่ได้คิดว่าในระดับ strategy เนี่ยCPO จะต้องไปทำพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แบบนี้ เพราะว่า สำหรับ CPX เนี่ยถ้าใครตามกันมา ยาวๆเนี่ยจะรู้ว่า ในเรื่องของค้าปลีกเนี่ยเขาค่อนข้างเต็มนะคะเราเห็นห้างแมคโครโลตัสเนี่ยทุกแห่งหนในประเทศไทยนะคะการขยายเนี่ยยากเพราะฉะนั้นเนี่ยในระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาพูดค่อนข้างชัดเจนว่าเขาอยากจะเพิ่มรายได้ค่าเช่า นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของแมคโครซึ่งวันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำได้ดีเท่าโลตัส ดังนั้นในสำหรับ strategy เนี่ยแมคโครก็จะ ไปเน้น partnership ไม่ว่าจะเป็นกับ MQDC หรือท่านอื่นๆเพื่อที่จะ เพิ่ม value added ให้กับอสังหาริมทรัพย์ของตัวเองหรือที่อื่นนะคะแต่ CPO เนี่ยความที่เป็นร้านขนาดเล็กมันไม่มีพื้นที่เช่าอะค่ะไม่ได้อยู่ใน strategy ของ CPO แน่นอนค่ะ
อืมนะครับอ่ะนี่ก็เป็นประเด็นของ CP Axtra ซึ่งพี่หนิงก็มองในมุมปัจจัยพื้นฐานวันนี้อาจจะลงถูกไหมฮะ นะครับจากผลกระทบ
ลงค่ะลง
<laughs> นะครับก็มีแนวรับสั้นๆนะพี่หนิง 33.50 บาทนะครับถ้าหลุดแนวรับตรงนี้สำหรับ CP Axtra เนี่ยนะครับอาจจะมีแนวรับลึกหน่อยนะแถวๆ32 บาทเลยนะครับนักลงทุนนะ ตัวนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาระมัดระวังการลงทุนนิดนึงนะครับแล้วก็ CPO แม่ ก็จะมีแนวรับนะฮะอยู่แถวๆสัก61 บาทนะครับนี่ก็คือประเด็นแรกนะฮะที่เราเอามาอัปเดตให้นักลงทุนได้ฟังกันวันนี้ขอบพระคุณพี่หนิงมากๆครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ